ของบางอย่างให้คุณปกป้องรักษา บางอย่างให้อำนาจสร้างบารมี บางอย่างให้พลังอยู่ยงคงกระพัน ทุกสิ่งล้วนอยู่ที่ความเชื่อ แล้วคุณ เชื่อไหมล่ะ เชื่อหรืองมงาย ครอบครองหรือครอบงำ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จหลวงปู่ภู พิมพ์แซยิดแขนกลมเล็ก พระเครื่องหลวงปู่ภู วัดอินทรวิหาร พระเนื้อผงรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบสมเด็จนั้นของหลวงปู่ภูก็เป็นที่นิยมมากเช่นกัน และหลวงปู่ภูท่านก็เป็นลูกศิษย์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอีกด้วย พระครูธรรมานุกูล หรือหลวงปู่ภู จันทเกสโร เจ้าวาดวัดอินทรวิหาร พระเกจิเลื่องชื่อองค์หนึ่งในยุคนั้น หลวงปู่ภูเป็นศิษย์เอกผู้ใกล้ชิดสมเด็จพระพุทธจารย์โต ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาวิทยาคมต่างๆมากมาย หลวงปู่ภูท่านเกิดที่หมู่บ้านวังหิน อำเภอเมืองจังหวัดตาก ตรงกับปีขาน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม โยมบิดามารดา ชื่อนายคงและนางอยู่ พออายุเก้าขวบ ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดท่าคอย ศึกษาเล่าเรียนอักขระสมัย ภาษาขอม และหนังสือไทย กับท่านอาจารย์วัดท่าแค กระทั่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดท่าคอย มีพระอาจารย์อ้นเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์คำวัดท่าแคเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มาวัดน้ำหัดเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่าจันทเกสโร หลวงปู่ภูท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม ท่านนับว่าเป็นศิษย์ที่ใกล้ชิดเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตมากองค์หนึ่ง หลวงปู่ภูท่านมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยสามปี พระที่สร้างขึ้นนั้นเข้าใจว่าท่านสร้างไว้ตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาหลายปี จำนวนพระที่สร้างนั้นจึงมีมากมายหลายพิมพ์ มูลเหตุในการสร้างพระเครื่องของท่านก็เพื่อหาทุนปฏิสังขรณ์พระศรีอริยเมตไตร ซึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จสร้างไว้เพียงครึ่งองค์ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็มามรณะลงเสียก่อน หลวงปู่ภูได้มรณภาพเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี พรรษา แปดสิบสาม เนื้อหามวลสารในการสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลของท่านนั้น ก็ได้นำมวลสารผงวิเศษ ห้า ประการของเจ้าพระคุณสมเด็จโตมาเป็นส่วนผสมในการสร้างด้วย เนื่องจากท่านเจ้าพระคุณเมื่อครั้งที่ผ่านมาช่วยสร้างพระเครื่องที่วัดบางขุนพรหมนั้น ท่านได้มาพักอาศัยอยู่ที่วัดอินทร์กับหลวงปู่ภู และท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้สร้างหลวงพ่อโตไว้ที่วัดอินทร์แห่งนี้ แต่ยังไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็มามรณภาพลงเสียก่อน ตามการที่กล่าวมาแล้วนั้น ดังนั้นพระของหลวงปู่ภูจึงมีมวลสารผงวิเศษของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตผสมอยู่ด้วย พระสมเด็จหลวงปู่ภูนั้น มีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์ทรง เช่น พิมพ์แซยิกแขนหัก พิมพ์แซยิกแขนกลม พิมพ์เจ็ดชั้น พิมพ์หูติ่ง พิมพ์แปดชั้นแขนหักศอก พิมพ์แปดชั้นแขนกลม พิมพ์สามชั้นหูบายศรี พิมพ์ลีลา พิมพ์ปิดตา พิมพ์พระสังกัจจายน์ มีทั้งแบบข้างเม็ด และแบบห้าเหลี่ยม พิมพ์ไสยาสน์ และพิมพ์ห้าเหลี่ยม เป็นต้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่